สวัสดีครับ พากันแล้วนะครับวันนี้กับช่องทำไปเลยในกระพักนะครับ นี่อากาศ ห้อนขนาดนะครับปะกัน หลังวันสงกรานต์นะครับ ก็ วันนี้เปิ่นแก่งมนุนกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ ก็ วันนี้นะครับพาทุกคนมา อัปเดต นะครับบรรยากาศบ้านสวนสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ ห่างหายกันไปเมินนะครับ วันนี้เข้ามาบ้านสวนนะครับ ก็ พอดีมีกิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนมะนาว ครับกับไอ้กิ่งตอน ต้นแคนะครับ ต้นดอกแค ลองตอนพอนะครับ แต่ก็ออกหากนะครับ ก็จะลองเอามาปลูกพอนะครับหมูจะเป็นบ่เป็นหมูนะครับ แต่ห่อนขนาดน้ำก็มีฮดนะครับ เดี๋ยวลองปลูกพอนะครับ แต่เคยเอากิ่งตอนมะนาวนะครับ มาปลูกก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ต้นหนึ่งลองพอแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับหลอด ตอนนี้แตกยอดแล้วนะครับ ใบเขียวแตกยอดนะครับ ก็ ถือว่า น่าจะ เป็นนะครับ แต่เดี๋ยวจะเอามาปลูกอีก2กิ่งนะครับ เป็นมะนาวพันธุ์พื้นเมืองนะครับมะนาวแป้นนะครับ ก็รสชาติจะเปรี้ยวกินจะหอมนะครับ ก็แล้วก็มี กิ่งตอนของ ไอ้ ต้นดอกแก้นะครับดอกแคขาวนะครับ ก็ ทดลอง ตอนกิ่งพอนะครับ ปรากฏว่า หลากออกเลี้ยวมากนะครับ ตอนนี้หากเต็มตุ้มเลยนะครับ ก็จะเอามาลองปลูกพอนะครับ ว่าจะทำเป็นแคเตี้ยนะครับ มะฮู้จะเป็นบ่เป็นนะครับ เป็นจะได้นั่นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สำหรับ ท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็อย่าลืมกด ช่วยกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ เป็นจะได้นั่นนะครับ เดี๋ยวมาดู วิธีการปลูกนะครับ ด้วยกันนะครับ กิ่งตอนนะครับ ตอนต้นแคนะครับ ต้นแคขาวนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ มีดอกแล้วนะครับ ดูหากในตุ้มนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่ตุ้มตอนนะครับ หลากออกเต็มตุ้มเลยนะครับ รากออกดีขนาดนะครับ แคขาวนะครับ แล้วก็มีมะนาวนะครับ มะนาวนี่กิ่งใหญ่เลยนะครับ หากแก่แล้วครับ หากออกเขียวแล้วครับ เดี๋ยวจะไปปลูกกันนะครับ เมื่อกี้ก็ไปฟันไม้รักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อจะยึดบ่ให้มัน บ่ให้ต้นมันโยกนะครับ เดี๋ยวบ่ให้ไปกระทบกับรากนะครับ ก็จะได้นั่น เดี๋ยวไปติดตามดูกันครับ ผมเตะตุ้ม เตะถุงออกแล้วนะครับ พอหักนะครับ โคตรเยอะเลยนะครับ นี่เป็นต้นแคขาวนะครับ ซึ่งผมจะทำให้เป็นแคเตี้ยนะครับ โอ้โห มันจะเป็นจะได้นะครับ เดี๋ยวมาลองพอนะครับ โอ้โห เป็นปวกเนี่ย นี่นะครับ จัดการแล้วนะครับ ขุดแล้วนะครับ ก็ ลองก้นหลุมนะครับ ลองก้นหลุมด้วยมูลไส้เดือนนะครับ ลองก้นหลุมด้วยมูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาต้นอันนี้ลงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ
5 ถุง 100 5 โล 100 ที่เดือนนะ มันน้อยๆ นั่นเด้อ มีอยู่ไหน เอา อ๋อ เอาเป็นตัวกะ ถ้าจะเอาเป็นตัวต้องไปบ้านนู่นนะ ไปเอาบ้านดอนนู่นเด้อ ขีดละ 50 บาท ขีดนะ เดี๋ยวไปโกะเบ็ด ขอไปขอแล้วของป่า ป่ามันไม่มีเนาะ ป่าไม่ชอบเนาะ ไอ้เบ็ดไอ้ปลาไก่อะ ไปได้ ไปเอาบ้านดอนนู่นเด้อ
เด็ดปลาไก่ไหน เด็ด เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว เอาฟางมาคลุม นะครับ เอาฟางมาคลุมโคนนะครับ แล้วก็หดน้ำ สำหรับ เอาลักมากั้มนะครับ เพื่อบ่ให้ต้นมันโยกนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ต่อไป มันจะเป็นก็นะครับ ปลูกตอนแดดร้อนจัดแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามดูกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาฟางมาคลุม ต้นเรียบร้อยนะครับ มะนาวสองต้นก็เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเหลือแต่น้ำ หดน้ำนะครับ ก็ เอามาติดตามดูกันนะครับ ว่า มันจะเป็นหรือบ่เป็นนะครับ ปลูกตอนแดดร้อนจัดแบบนี้นะครับ มารอดูกันต่อไปครับ ครับ ร้อนจัดเลยครับวันนี้ โอ้ โห จะเป็นบ่เป็นนะครับ ไอ้ ปลูกต้นไม้ ตอนแดดจัดๆแบบนี้นะครับ ก็ หลังจาก 2-3 วันก่อนนะครับ ฝนตกไป ห่าหนึ่งนะครับ ก็พอจะทำให้ดินมันชุ่มชื้นนะครับ อะหยังก็เขียวขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะหญ้านะครับ หญ้าเขียวดีนะครับ ก็วันนี้เป็นวัน หลังสงกรานต์นะครับ ก็ปาครอบครัวนะครับ มาแอ่วบ้านสวนนะครับ เพื่อจะอัปเดต บ้านสวนให้เพื่อนๆที่ ตามชมนะครับ ได้ผ่อด้วยกันนะครับ ก็เมื่อผ่อแล้วก็ เขียวนะครับ เขียวไปหมดแม้กระทั่งหญ้านะครับ เขียวนะครับ แต่น้ำก็ยัง เหมือนเดิมนะครับ นี่ในสวนนะครับ เจ้าของสวนนะครับ เอาน้ำหดละ นี่นะครับ มะเขือนะครับ อัปเดตไปนะครับ มะเขือตี้ตอนที่เขาปลูกตอนนั้นนะครับ ก็ คุ้มค่าแล้วนะครับ นะครับ ได้กินไปหลายคาบแล้วนะครับ นี่นะครับ มะเขือยาวนะครับ ก็เหลือแต่ บะเตดนะครับ บ่ฮู้จะ รอดบ่รอดนะครับ ตอนนี้ก็ เรา หล่อแหล่หลายต้นนะครับ ก็มีบางต้นนะครับที่สมบูรณ์นะครับ ก็ไม่รู้เป็นเพ่อมันอย่างเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ในสวนนะครับ ก็ดีที่ยังซื้อฟางมาไว้นี่นะครับ จะปลูกอย่างก็ได้ เอามาคุ้มผ่องนะครับ ก็ ครับ การอัปเดตสวน บ้านสวนวันนี้นะครับ มาปลูกต้นไม้มาปลูกไอ้ต้นมะนาว2ต้นนะครับ แล้วก็ ต้นแคขาวนะครับ1ต้นนะครับ ด้วยการ ตอนกิ่งนะครับตอนกิ่งเซ็ตหักออกก็ลงมาปลูกเลยนะครับผมมีการลงถุงดำอนุบาลนะครับ ก็ มาเราดูกันต่อไปนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นคลิปหลังสงกรานต์นะครับคลิปสั้นๆนะครับในบรรยากาศที่ ร้อนอบอ้าวขนาดนี้นะครับแล้วก็ สถานการณ์ ข้างนอกนะครับ บ่ค่อยที่จะ ดีสักเท่าใดนะครับก็เลยบ่ค่อยออกไปไหนนะครับ สถานการณ์โรคระบาดนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ เป็นห่วงทุกคนนะครับ ก็ขอให้ เดินทาง โดยปลอดภัยนะครับ ก็ยังอย่าลืมนะครับสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะครับเว้นระยะห่าง นะครับ เพราะว่า หลังสงกรานต์นี่น่าจะ ระบาดหนักนะครับ ก็คิดว่า คาดว่านะครับ ก็อยากให้มันลดลงนะครับ ลดลงเหมือนก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้ มันมีแต่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ จะได้ก็ช่วยกันนะครับถ้าบ่จำเป็นก็ บ่ต้องเดินทางออกจากบ้านไปไหนนะครับอยู่บ้านดีที่สุดนะครับ ปลอดภัยนะครับ ก็ท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับการอัปเดต บ้านสวนนะครับ หลังจากสงกรานต์นะครับ ก็หลังจากที่มีฝนตกไปนะครับเป็นอย่างก็เขียวดีนะครับ เดี๋ยวจะมาติดตามดู ต้นไม้ที่เขาปลูกไปนะครับว่าจะเป็นจะได้นะครับก็ จะเป็นจะได้นั่นนะครับรอติดตามกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ